เอง
มึงอะไรนักหนาเนี่ยปอนมึงจะเรียกอะไรนักหนากูเล่นเกมอยู่เวลาที่กูไม่ได้ทำอะไรทำไมมึงไม่เรียก
ก็เรียกว่าจะพูดอะไร
มึงเรียกหลายรอบแล้วอะเวลาเล่นเกมอะเธอเรียกตลอดเลยอะน่ะ
เอง
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องปังปอนด์ Channel อีกแล้ว วันนี้ เราจะมาแกล้งไอ้เจ๋วแหววอีกแล้ว ทุกคนคิดดู กลับมาจาก ขายไก่ปิดร้านเสียบไก่อะไรเสร็จใช่ไหม มันมาติดเกมมันเล่นเกมในโทรศัพท์ช่วงเนี้ยเรียกอะไรมันก็ไม่ค่อยหือไม่ค่อยอือแล้วแบบว่า แกล้งแบบ ชวนมันไปไหนมันก็ค่อยไปอ่ะชวนคุยด้วยก็ไม่ค่อยคุยอ่ะคือมันเล่นแต่โทรศัพท์อ่ะทีเราเราจะมาแบบว่า เขาเรียกไงแกล้งมันหรือว่าว่า เราจะมาทำให้มันหยุดเล่นเกมให้ได้เรามาดูกันว่ามันอ่ะจะหัวร้อนไหมในเวลาเล่นเกมเราไปกวนไปเรียกมันเงี้ยผมจะทำทำเป็นแบบว่า เตี้ยเตี้ยผมชอบเรียกมันเตี้ยเนาะผมจะเรียกเตี้ยหรือไม่ก็เรียกเตี้ยตัวเองแหววอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำแบบเอ้ย เขาจะพูดอะไรวะลืมแล้ววะอะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่มันกำลังเล่นเกมเราอยากรู้ว่า มันอาจจะเป็นยังไงมันจะหัวร้อนใส่เราขนาดไหนแล้วเราจะโดนอะไรบ้าง อี พี นี้นะครับ อี พี ที่แล้วโดนหนักมากแบบเจ็บแขนเจ็บขาเลยพี่น้อง แต่คลิปเนี้ยเราไปดูกันว่ามันจะเป็นไงติดเกมอย่างหนักมันต้องเจอ ใช่เราต้องแกล้งมันห้ามใช้ความรุนแรงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับช่วยกันดูกันเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันดูเยอะๆแบบให้ให้ผู้ติดตามเยอะๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน เนี่ย เนี่ย ทำอะไร ทำอะไร
เล่นเกม
เล่นแต่เกมมันวัน ตัวเอง
ฮะ
แม่เรียก
เรียกอะไร
ไม่รู้ออกไปดูดิ
อืม
มันไปแล้วทุกคน เดี๋ยวรอแผนต่อไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยเธอ
อ่ะแม่ไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยแม่อยู่ไหน
เอ้า เมื่อกี้แม่เรียก
ไม่เห็นมีมึงบ้าหรือเปล่า มึงหูฝาดหรือเปล่า
เอาก็เขาออกไป กี้แม่เขาเรียก
เนี่ย
อะไรเล่า
จะขึ้นเสียงทำไมเรา
กูเล่นเกมอยู่เนี่ยมึงก็ชอบมาเรียกอยู่นั่นแหละ
มึงจะเล่นทำไมนักหนา
ก็อยากเล่นน่ะทำไมอ่ะ
ไหนเขาคิดออกแล้วจะไปไหน
ไปไหนอีก
ไปมาเร็วไปส่งหน่อย ไปไปไป
ไปไหนเรา
ไป นะ ไม่ไม่ไปละ นะ
โห
ไปไหม
ไปไหนเรา
ไปแล้วนะ
วะ กูสิเล่นเกมนี้มึงเข้าใจวะนี่ฮะ
เล่นเกมอีหยัง
เนี่ย วุ่นวายจริงๆ
ตัวเอง ตัวเอง
มึงอะไรนักหนาเนี่ยปอนจะเรียกอะไรนักหนากูเล่นเกมอยู่เวลาที่กูไม่ได้ทำอะไรทำไมมึงไม่เรียก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ก็เรียกว่าจะพูดอะไร
มึงเรียกหลายรอบแล้วอ่ะเวลาเล่นเกมอ่ะเธอเรียกตลอดเลยอ่ะน่ะ
ตัวเอง เฮีย เฮีย
มึงพูดอะไรมึงก็พูดมาสิ หยุดพูด
อืม
ไม่ต้องเรียกอยากไปไหนไปเลยไม่ต้องทำเอ้ยไม่ต้องชวน เล่นเกมอยู่ เห็นไหมเนี่ยซีเรียสอยู่เนี่ย
ไปส่งเข้าห้องน้ำหน่อยดิ ไปส่งเข้าห้องน้ำหน่อย
บัวไปเองโหลดไงแล้ว
<laughs> อะไรใหญ่ ธรรมดาน้อง
ไปเองฉันไม่ว่าง
เต็มเวลาค่ากัน
ไปโหลด
ไป
อย่าไม่อยู่
ไปเร็ว
ไปโหลดนี่ เธออย่ามายุ่ง นั้นได้แล้ว
ได้เลย
โอ้ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย
เตี้ย
แล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะมันถึงจะได้อ่ะ
เตี้ย เตี้ย ตัวเองเขามีอะไรจะบอกจริงๆนะ ตัวเอง ฟังดิ
บัว
ตัวเอง
บัวฟังมึงอยู่
เตี้ย มาคุยกันดิ
บัว
เดี๋ยว
บัว
อันนี้สำคัญนะ
เรื่องของมึงเถอะ
เร็ว
บัว
เร็ว
บัว
ตัวเอง
เธอพอพอเธออะไรของเธอฉัน
เดี๋ยวดู ได้เลย
อย่ามายุ่ง
ไหน ดูดิ
อะไรแล้วเนี่ย
ไหนดูดิ
อะไรอ่ะ
ตัวเอง เนี่ย
โอ๊ยเธอฉันเล่นอยู่ เป็นอะไรถามหน่อยเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร มึงเป็นอีหยังเป็นบ้าจะตีกูเล่นอยู่แหม มึงเป็นอีหยัง มึงบอกมาดูมึงเป็นอีหยัง
แล้วมึงจะคืนเสียงทำไม
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมต้องหัวเราะขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ
ขอเล่นไหม
ไม่ที่เล่นมันเป็นเกมผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแต่งตัวเป็นเกมผู้หญิ
เออเขาเล่นได้นะตัวเอง
ง
เขาขอเล่นมาสินะ ได้ไหมล่ะ เขาเป็นผู้หญิงนะตัวเองเนี่ยดูท่าเขาสิ ไหม ขอเล่นมั้ยสิ ขอเล่นไหม เดี๋ยว ขอเล่นไหม
เธอ อะไรวะ
ตัวเอง เนี่ย
ปอนฉันไม่ว่างขอเวลาส่วนตัวหน่อยได้ไหม ขอเวลาส่วนตัว
มันเขาไปเที่ยวนะ
เออไปเถอะ
ไปหาสาวนะ
ไปโลด
ไปหาเมียเพิ่มนะ
เล่นเกมไปข้างไหนมึงก็ไปโลดไปโลด เฮ้ย ที่ผ่านไหมน่ะ
ให้กูมี
บัว
เมียเพิ่มอ่ะ
บัว
แล้วก็ไปกับกูดิ
บัวขี้คาน
ไปเร็ว
เป็นบ้าแม่ง เป็นบ้า
นะ
โอ๊ยเล่นเกมอยู่นะ
ไปเร็ว
อะไร
ไปค่อยมาเล่น
เนี่ยอะไรอยู่เดี๋ยว
ไปร้านค้าค่อยมาเล่น
ปอน
เร็ว
ปอ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
นกูเล่นเกมอยู่
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของ
บอกแล้วว่ายังไม่อยู่กับก
ไปู
ปอน
ไปเร็ว ไปร้านค้ากัน
ปอนฉันเล่นอยู่โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย อะไรเป็นอะไร
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เตี้ย
หยุด
เตี้ย เตี้ย
เธอเป็นอะไรเนี่ยหลายรอบแล้วนะ
ก็เรียกเฉยๆก็มีอะไรจะ
จะเรียกทำไมทำไมไม่พูดเรียกอะไรนักหนา เวลาส่วนตัวเวลาพักผ่อนเข้าใจปะ
เอาก็เรียกจะคุยด้วย
คุยอะไรก็คุยมาสิอ่ะปิดแล้วเนี่ยคุยมาดิ
ลืมว่ะ
พูดได้ไงว่าลืม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
พูดได้ไงว่าลืม
เอา
พูดได้ไงว่าลืมเดี๋ยวเธอ ไปกินน้ำ
โอ้ยของเคสเลย
ไปกินน้ำเลยถ้าไออ่ะ
เอง
ปอน
อะไร
ขอเวลาส่วนตัว เข้าใจไหมคำว่าเวลาส่วนตัว
ส่วนตัว ตัวส่วน
โบแมน มันโบแมนจังซัน
แมนจังซี่ตึ๊
จะสี่บ้านมึงอ่ะ
ตึ๊ เอาสี่ตึ๊ตึ๊ตึ๊
มันโบแมนจังซี่ เล่นเกมอยู่นี่ทำไมต้องกวน ทำไมต้องเรียกตดทำคุยเลยล่ะ เข้าใจป้าเวลาส่วนตัวฉันอยากมีเวลาเล่นเกมบ้างอะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะเธอเข้าใจปะ
ไหนดูนี่เลย
ไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์ฉันฉันเล่นเกมอยู่ มันอะไรนักหนาเนี่ยไม่เข้าใจมันอะไรมันอะไรต้องมากวนเนี่ยมันเป็นอะไร
กรรมของกู กรรมของกู กรรมของ
ต้องมากวนเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
ก็มึงไม่คุยกับกูกูเรียกมึงก็ไม่คุยกับกูอะ
ไม่คุยอะไรกลับมาเนี่ยเธอก็นอนเล่นโทรศัพท์พอเวลาฉันเล่นโทรศัพท์บ้างเล่นเกมบ้างเธอก็มากวนเนี่ยมาเรียกอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เวลาเธอเล่นโทรศัพท์นะฉันไม่เคยกวนเลย แทบจะไม่มีเวลาให้กูด้วยซ้ำเล่นแต่โทรศัพท์ เป็นอะไรฮะเป็นอะไร
เออไม่แกล้งแล้วเต็มเลย มึงก็ถ่ายคลิปแกล้งตัวเอง
แกล้งอะไรนักหนาเราเวลาส่วนตัวไม่รู้บ้างไง ปากมาก
โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ตามแผน เราได้แกล้งคนก็จะสนุกนิดหน่อยอารมณ์ดี <laughs> เดี๋ยวมันยังไม่หยุดเล่นอ่ะ
เฮ้ยเธอ
ไปกันเลยวะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมรับชมกันเยอะๆนะครับ ให้ถึงแสน แสนไลค์แสนหมื่นแสนล้านอะไรไปเรื่อยเลย โอเค เราก็ฝากช่องของเราด้วย ปังปอนด์ Channel บ๊ายบาย สวัสดีครับ